จริงๆตัวเลข สองจุดแปด นะคะ ก็ออกมาตามที่เราคาดไว้เลยค่ะ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือเราก็มองว่าเศรษฐกิจไตรมาสที่สองเนี่ยมันมันได้รับแรงหนุนจากการเร่งส่งออกนะคะ
อืม
แล้วก็
ครับ
ผลผลิตการเกษตรที่ปรับสูงขึ้นนะคะ แต่ว่าตัวที่เป็นตัว drag อะค่ะ ก็จะเป็นตัวภาคการท่องเที่ยวนะคะ จากจำนวนนักท่องเที่ยวที่ลดลง แล้วก็การบริโภคภาคเอกชนที่ชะลอลงเป็นหลักอะค่ะ
ครับ แบบนี้เนี่ยนะฮะไตรมาสสามหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะการส่งออกมันจะเริ่มแผ่วๆลงบ้างหรือเปล่าเราเห็นตัวเลขภาษีใหม่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยมันจะกระทบอะไรยังไงบ้างครับ
เอ่อเนื่องจากว่า ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยมันมีการ front load ไปแล้วอะค่ะ เราก็มองว่าครึ่งครึ่งปีหลังนะคะ
อืม
เศรษฐกิจไทยก็มีความเสี่ยงที่จะชะลอลงอย่างมีนัยสำคัญนะคะ จากการที่การเร่งส่งออกที่ลดลงหลังจากที่มีเร่งส่งออกสูงในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ
ครับ
แม้ว่าเราเราเนี่ยจะได้อัตราภาษี reciprocal tariff ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ดีกว่าที่
อืม
announce ตอนเดือนเมษายนนะคะ แล้วก็ยังมี
ครับ
downside จากจำนวนนักท่องเที่ยวนะคะ ที่ชะลอลงนะคะ โดย year to date เนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวนะคะก็ติดลบนะคะ ประมาณ หก หก มากกว่า หกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ซึ่งทั้งปีเนี่ยเรามองว่าก็คงจะยังติดลบติดลบอยู่นะคะ
ครับ
ซึ่งคงจะเป็นตัวฉุดเศรษฐกิจไทยนะคะ รวมถึง การลงทุนแล้วก็การใช้จ่ายภาครัฐนะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะชะลอตัวในไตรมาสที่สามถึงไตรมาสที่สี่นะคะทั้งจากปัจจัยที่การเบิกจ่ายงบประมาณที่ช้าลง
ครับ
แล้วก็ผลของฐานต่ำที่หมดไปอะค่ะ